สนุกสนานเข้าถึงกลุ่มคนได้ง่ายแน่นอนนะจ๊ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ครับเหนื่อยไหมล่ะ
หอบนิดๆครับ
อืมไม่เอาสิเรายังวัยรุ่นอยู่
ครับผม อ่าฮะ
ถามถึงความรู้สึกก่อนได้ร่วมกับแคมเปญนี้รู้สึกยังไงบ้างแจ๊สขา
ครับ อันดับแรกครับขอขอบคุณ กรมขนส่งทางบกนะครับ ที่เมตตาตลกตัวน้อยๆคนนี้ ได้มาร่วมแคมเปญกิจกรรมเพื่อสังคมและความสนุกสนาน
ค่ะ อืม
อันดับอื่นอันดับแรกกราบขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับ
ถึงว่าในงานเยอะอยู่ในวงการมีหลายรายการอ้อนเก่งนี่เอง
วันใดผมมือด้วนผมไหว้กันไม่ได้ผมคงไม่มีงาน
<laughs> เหมือนกันเออแล้วจริงๆแล้วแจ๊สเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกัน
นะครับ ฮะ อ่ะจริงๆแล้วสมัยก่อนก็ตอนเด็กๆเราก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะผู้ชายทุกคนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
ผู้ชอบขี่รถเครื่อง
อะไรนะ
บ้านชมพู่เรียกรถเครื่อง
อุ้ยคุณชนบทมากเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้โหดีไม่เรียกเมเครื่อง
คุณเรียกอะไรจักรยานยนต์
เออ ครับผมจักรยานยนต์
คุณขี่ไหมเด็กๆคุณขี่ไหม
ก็ขี่ฮะขี่โตมาก็ยังขี่อยู่บางทีไปซื้อกับข้าวไปนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ต้องต้องขี่อยู่แล้วแต่คงไม่ได้ขี่แบบตะฟัดตะเฟียนเหมือนสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เฟี้ยวฟ้าว
ใช่ใช่
อย่างนี้เคยมีประสบการณ์ไหมคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ทุกคนเนี่ยหรือรถจักรยานยนต์เนี่ยจะต้องเคยมีอุบัติเหตุ
อ่าถูกต้องครับ
แจ๊สเคยมีไหม
เคยเคยก็แต่โชคดีอ่ะใส่หมวกกันน็อกแล้วโชคดีตรงไหนว่ามอเตอร์ไซค์ในยุคนั้นอ่ะมันเป็นมอเตอร์ไซค์
เออ
feel จริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะถ้าไม่ขับมอเตอร์ไซค์ feel นั้นอ่ะตอนนั้นก็คงไม่ใส่ออกจากบ้านทุกวันหรอกคือมันเป็น feel motocross อ่ะมันเป็นมอเตอร์คอร์สเล็กๆเราก็เลยใส่หมวกแล้วมันก็เท่ด้วยไงนะอารมณ์ตอนนั้นอ่ะมันต้องทั้ง
อ๋อ อ่ะ
safe ทั้งแว่นทั้งหมวกทั้งถุงมืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อไม่ต้องครบ
ใช่มันติดเท่ช่วงนั้นของมันต้องคมไงขับแล้วมันดูแบบ
อ่า
มันดู bad bad เนี่ยอ่าขับไปที่มันลื่นน้ำมันคุณผู้
เท่ อ่าอ่า อ้าว
ลื่นน้ำมันแยกนวลจันทร์ผมจำได้เลยลื่นน้ำมัน สาดโค้งแล้วหัวกระแทกป๊อก ขนาดใส่หมวกโชคดีหัวไม่เป็นไรนะแต่ตัวนี่คือแบบ
หมูแดงอ่ะเอา
หมูแดงไปขับรถนี่รถนี่คิดดูลมเป่า โอ้สั่น
อือแสบแผล
ใช่แต่นี่ถือว่าโชคดี
จริงเพราะหลายคนเนี่ยพลาดเพราะว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วบางทีเสี้ยววินาทีเนี่ยก็เสียชีวิตได้เลย
ใช่ อ่าแล้วก็มีเพื่อนผมหลายๆคนนะหลายๆคนเลยที่เคยประสบอุบัติเหตุแล้วก็เพื่อนของทุกท่านหลายๆคนด้วยผมเชื่อนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยสังเกตเลยแม้กระทั่งเมาก็เถอะแม้กระทั่งขับขี่หรืออะไรก็เถอะ รถบางคนอ่ะมั่นใจในการขับขี่ของตัวเองก็ยังไม่คาด belt เหมือนงานมอเตอร์ไซค์เหมือนกันมั่นใจในการขับขี่ของตัวเองมากเกินไปจนไม่รู้ว่าอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนใส่ให้เป็นความเคยชินนะ
อืม
ใช่ฮะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ใกล้ตัวเหมือนกันขออนุญาตเสริมคนขับรถชมพู่ขี่รถขับต่างจังหวัดเหมือนกันขากลับก็ขี่ชนหมาหมาตายคาที่เลยดีเขาใส่หมวกกันน็อกก็เลยรอดมาเหมือนกัน
อ่า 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 บะ หมาใส่
หมาใส่หมวกกันน็อกคนขับไม่เป็นไรอะไรวะนะ คนขี่ใส่สิเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นคความสำคัญเหมือนกันนะคะและโดยเฉพาะแคมเปญนี้คุณแจ๊คคุณมีส่วนร่วมเยอะมากในเรื่องของการอาคิด
อ๋อ อ๋อ ครับผม ครับ ครับ ครับ
costume costume ใน เอ็ม วี
ก็ด้วยจริงๆแล้วอ่ะผมจะเป็นคน คิดงาน สมมติงานเพลงสมมติจะเป็นงานเพลงของผมหรือจะเป็นอะไรของผมเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เสื้อผ้าผมก็จะจะออกแบบของผมเอง
ออกแบบ อ่ะ
เพราะเรารู้ว่าเราใส่อะไรได้ใส่อะไรเหมาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ธีมของ
อืม จ้ะ
เอ็ม วี มันจะเป็นธีมแบบไหนเอา feel แบบไหนอะไรเงี้ยก็น่าจะอยู่ทุกขั้นตอนเพราะมันก็ เอ่อ เอ็ม วี เนี้ยก็คือถ้านับไปจริงๆก็เหมือน
อ่าฮะ
งานเพลงของผมเพลงนึงอ่ะมันเป็นลายเส้นไปเลยอะไรแบบนี้ครับ
อืม เพลงก็แต่งเองรวมไปถึงออกแบบเสื้อที่ทุกคนเห็นอยู่ที่ใส่อยู่เนี่ยค่ะก็เป็นแนวคิดมาจากคุณแจ๊สแล้วก็รวมถึงหมวกกันน็อกที่เป็นสีชมพูดำคุณคิดคอนเทนต์นี้มายังไงเออสีแบบนี้
ครับ ครับ คืออันนี้เลือกจากตัวเองก่อนเลยว่าเป็นสีที่ตัวเองไม่เคยใส่ในในงานเพลงไหนอะไรแบบเนี้ย
เอาไม่เคยใส่สีชมพู
ใช่ก็เลยเออ ก็เลยบอกน้องนี่มีบอกว่าตีมขอเป็นสีชมพูชมพูแป๊ดๆเลยแล้วหมวกก็เอาสีชมพูเป็นลายสายฟ้าข้างๆเอาไม่ต้องเยอะเอาน้อยแต่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยมีสีดำสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเพราะในวีมันก็เป็นดำชมพูอยู่แล้วใช่
อ๋อ อ่า เนาะก็เลยออกมาเป็นโทนนี้แล้วสวยด้วยดูวัยรุ่นแล้วเดี๋ยวจะมีแจกด้วยเพราะเรามีแคมเปญให้มา Dance Challenge กัน
ครับผม
นะจ๊ะอ่ะคุณพูดสรุปในเรื่องของสื่อออนไลน์หน่อยเพราะว่าปีนี้ที่ทำแคมเปญนี้อยากเน้นออนไลน์ให้เข้าเน้นออนไลน์ให้เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นเพราะเป็นกลุ่มที่เสียชีวิตเยอะมาก
ก็ถือว่าเป็นการรณรงค์ช่วยกัน ช่วยช่วยกันตักเตือนแบบเพื่อนร่วมโลกอย่างอย่างเพลงที่ทำมาเนี่ยมันอัดความความสนุกมีไหมมีความสนุกแต่ในนั้นน่ะคือเตือนเตือนกันด้วยเหมือนพี่ถ้าผมเป็นพี่ใครผมก็สอนน้องผม
มันเตือนยังไงนะท่อนฮุกร้องยังไงนะ
อะไรนะ
ท่อนฮุกร้องยังไงนะ
ไอ้นี่ไงเดี๋ยวจะนอกเดี๋ยวจะนอกอะไรอย่างเงี้ยเออคุณพูดว่าผมจำได้ทุกเรื่องไหมในชีวิตผม
เออ
ผมถามคุณหน่อยสิเหมือนคุณคุณถามเหมือนอยากให้ผมร้องด้วยความอับอายอ่ะ
ดิฉันวัดคุณไงว่าคุณจำได้เปล่าอัดเข้าห้องอัดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นใจเย็นก่อนสตาร์ใส่หมวกก่อนจะได้นอนวัดเฮ้ยพวกพี่นั้นเป็นอะไรกันทำไมถึงไม่ชอบใส่หมวกครับผมไม่เข้าใจเข้าใจจริงๆแล้วผมก็ไม่เอาไปแค่นี้ก่อน
เอ้ย ว่าเขาไม่ได้นะ
ถ้าไม่ต้องตบมือครับที่ผมหยุดกลางคันเนี่ยที่เหลือผมไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้แล้ว
เออ เออแจ็คแจ็คคิดว่าอย่างเมื่อกี้ดูยังรู้สึกว่าคึกคักเลยออนไลน์สื่อไปเนี่ยวัยรุ่นน่าจะเข้าถึงตัวนี้ได้มากขึ้นไหม
ก็ทั้งวัยรุ่นแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยนะเพราะว่าอยากสิ่งที่อยากทำอ่ะอยากให้ เพราะตอนนี้สื่อผมบอกเลยครับสื่อโซเชียลเนี่ย ช่วยได้มากช่วยได้มากแม้กระทั่งการประชาสัมพันธ์
อือฮึ
การนำเสนอหรือการอะไรก็แล้วแต่บางทีมันเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะที่เราต้องอยู่คู่กันไปอย่างอย่างผมผมไม่ตลกอย่างเงี้ย ผมยังต้องดูเลยนะติ๊กตง TikTok ดูเพื่อเราจะได้รู้ว่าโลกของไปถึงไหนแล้วเราจะไม่ปิดกั้นอะไรตรงนี้เพราะโลกมันเปลี่ยนไปตลอดก็สื่อทั้งอ่า
จ้ะ
Facebook Instagram นะครับผมแล้วก็ TikTok
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น เอ็ม วี เนี้ยแล้วก็ได้เห็นท่าเต้นอะไรสนุกสนุกก็ เป็นสื่อการช่วยสังคมด้วยทุกคนใส่หมวกกันน็อกใส่ให้เป็นความเคยชินหมวกกันน็อกเป็นความใส่ให้เป็นแฟชั่นใส่มันเท่ก็ได้เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านติดหมวกกันน็อกเอาไว้นะครับอยากให้ทุกท่านร่วมแคมเปญเป็น
อืม
challenge การ dance ตรงนี้นะครับผม
ถูกต้องนะคะ ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันที่
วันนี้เลย
วันนี้เลย สิบหก ตุลาคมนี้เลย
ครับผม
นะคะถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะแล้วมีการประกาศผลทุกวันอังคารด้วยวันอังคารที่
อ่า
ยี่สิบสี่ ตุลาแล้วก็อังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วก็จะได้รับเสื้อนะเสื้อที่คุณใส่สวยๆแบบนี้แจกไป
ครับ
สามร้อย ตัว แล้วก็หมวกกันน็อกแจกอีก
อ่า
หนึ่งร้อย ใบ
อ่า
นะติดตามช่องทางได้ที่ขับขี่ปลอดภัย by ดี แอล ที คุยกับคุณแจ๊สเรียบร้อยเลยเชิญผู้ใหญ่ใจดีของเราขึ้นมาร่วม Dance Challenge กันหน่อยได้ไหมคะ ขอเชิญท่านอธิบดีเลยค่ะ ขอเชิญมาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกันนะคะนิดนึงเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างแจ๊สต้องสอนท่านนะ
ครับผม ครับผม
ให้แจ๊สสอนท่าน
ได้
จิรุต
ระวังจะน็อก ระวังจะน็อก
แดนเซอร์มาช่วยกันมา
อ่า ระวังจะน็อก ระวังจะน็อกขับรถเร็วขนาดนี้เดี๋ยวเองจะได้ตายกันทั้งคอกแล้วก็มือปาดนี่ครับอ่าครับผมอ่าทั้งคอกฮะใช่เลยครับผมอ่าทั้งคอกนะครับผมแล้วก็ใจเย็นวัยรุ่นรุ่นปลอดภัยไว้ก่อนก่อนรุ่นเล็กหรือว่ารุ่น
อุ้ยท่านเอวยังดีอยู่นะ
ก็ อ่าปลอดภัยไว้ก่อนรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่มันอันตรายเข้าใจไหมอ่าแล้วก็จบตอนตอนท้ายเลยครับไอ้น้องยาว อยากให้เนี่ยอันไทยไม่ต้อง อันไทยไม่ต้องพี่อันไทยไม่ต้องอันไทยไม่ต้องอันนี้ผมทำให้ดูเฉย
ครับ
อ่ะประมาณนี้พี่นะ
เอามา ขอเพลงขอเพลงสักรอบหนึ่งมา
มามาลองกัดดูดูเหลือบๆเข้าไปนะพี่นะโอเค
ระวังจะน็อกนะ
อ่ะไปขับรถเร็วขนาดนี้เดี๋ยวเองจะได้ตายกันทั้งคอคอใจเย็นไว้รุ่นรุ่นปลอดภัยไว้ก่อนก่อนรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่มันอันตรายเข้าใจไหม
จิรุตมากเลยนะน่ารัก
โอ้โห
โอ้โห
ทำไม
คุณแม่สดๆเลยนะฮะ
แล้วแฮนด์เขาไม่เหมือนเรานะเราแฮนด์ก้าแฮนด์กว้างนะ
เป็นไง
ของพี่เขาแฮนด์บีบอารมณ์เหมือนปั่นจักรยานซื้อโจ๊ก
โอ้ยแค่นี้ก็เลิศแล้ว
ครับผม ถูได้พี่เท่ดี
นะคะทุกคนที่ดูการสื่อสารตรงนี้อยู่นะสามารถร่วมแคมเปญนี้ได้ทำแบบท่านก็ได้แบบนี้เอาแบบน่ารักน่ารักหรือว่าจะจัดเต็มก็ได้รอลุ้นรับของรางวัลแน่นอนแต่ว่าตอนนี้งานวันนี้ด้านบนเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานกันสักนิดนึงนะคะไปทีละช็อตกันเลย
ครับ อ่า ครับ
ขอ prop ให้กับท่านและก็คุณแจ๊คด้วยหลังช็อตนี้นะจ๊ะ ถือ prop กันนิดนึงมีหมวกกันน็อกนะคะเอามาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้ยังช็อตแรกได้นะคะ ช็อตแรกได้เอาขอ prop เลยครับ โอ้ชอบท่านเต้นเหมือนกันนะเมื่อกี้ใช้ได้อยู่นะ เอวท่านยังพริ้วอยู่ มองกล้องไว้นะคะ ใจดีนะถ่ายภาพกันเดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราจะมีการปล่อยขบวนทูบนะคะ อย่างที่บอกกันนะคะ
ได้ครับ
ปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์นะจ๊ะด้านหลังนี่
ขออนุญาตมองกลางหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งสองสามครับ
ขอเฮกันสักภาพนะ
ขอแยกหนึ่งรูปนะพี่พี่มอไซค์ด้วยนะครับหนึ่งสอ้
วัยรุ่นของงานวัยรุ่นเย
งสาม
เป็นการปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์รณรงค์ของแคมเปญกันก่อนน็อกนะคะแต่ว่าก่อนปล่อยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้ปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิดีโอหน่อยขอวิดีโอหน่อยขอวิดีโอ
แล้วเดี๋ยวจะขอ challenge เต้นหนึ่งรอบรบกวนทุกท่านโยกย้ายให้สักนิดหนึ่งเอาแบบเบามากเบาน้อยแล้วแต่ถนัดเลยนะคะกับเพลงกันก่อนน็อกนะเหมือนเมื่อกี้ที่คุณแจ๊สกับท่านเต้นด้านบนเลยนะคะ
ขอวิดีโอนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ
โอเคอ่ะพร้อมเต้นไหม
แล้วมีเพลงไหม โอเคเดี๋ยวมี prop ด้วยเดี๋ยวขอ prop เข้าแล้วเต้น challenge หนึ่งรอบ ก็แต่เสื้อเสื้อลายนี้ใส่แล้ววัยรุ่นขึ้นกันทุกคนเลยนะสวยจริง ชมพู่พูดออกไมค์เลยนะขอหนึ่งตัว
ครับวิดีโอด้วยนะครับอย่าลืมวิดีโอด้านข้างนะครับ ครับคนไม่ได้ถือป้ายผมขออย่างนี้นิดนึงนะครับผมหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับขออนุญาตท่านครับอีกหนึ่งครับ
แจ๊สจะชวนท่านคุยค่ะถ่ายรูปค่ะแจ๊สค่ะ
สอง
อ๋อท่านชวนคุย
หนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวอาแดนเซอร์เข้าด้วยนะจะได้ภาพสวยๆนะ ขอเก็บภาพอ่ะพร้อมแล้ว เราขออนุญาตสลับถ่ายรูปก่อนเมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วอ่ะแดนเซอร์เชิญเลยค่ะขอ dance challenge กับกันก่อนน็อกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยขบวนแล้วแล้วหลังจากนี้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะสัมภาษณ์ คุณแจ๊บนะคะแล้วก็ท่านจิ๋วรู้ตรงหน้า backdrop ได้เลยนะจ๊ะ
ผมผมมากว้างไปติดคนยืนข้างเต็มเลย ขอบเอาแล้วกันกู
อ่ะมีใครเต้นนำแต่ว่าระวังบังกันนะ
บางนาย
อันก่อนน็อกกันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะ เอายังเอายัง ไปนะ ฮะ ไปกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากเลยจ้า